ใส่ <laughs> มาแล้วบ่จังได๋พี่น้อง เอ้า มาแล้วบ่ โอ้ย มื้อนี้ก็ตื่นสวยตื่นหยังนี่เด้อ บ่แม่นตื่นสวย ตื่นแต่เช้าอยู่ค่ะ กราบสบายดีพี่น้องป้องปายจ้า พบกับข้าพเจ้าคือเก่าจ้า คำหล้าพากิน คนลาวสาวเว้าพื้นจ้าพี่น้อง เอ้า จะว่ามื้อนี้เป็นหยังนี่ จะว่าฟูอุงลุงอังลางนี่ ในกะละมัง ในกะซามนี่ จะว่าจะคือ <laughs> เห็ดละโงกพี่น้อง ไปซื้อมาเมื่อวานนี่ โอ้ย อย่าคือหลาย เอ้ย ซื้อมาเมื่อวานนี่พี่น้อง สิมาต้มสู่กันกิน เป็นตาแซ่บตาหยังโลดเด้อีหลี ข้อยอยากพี่น้อง ข้อยอยากไปแต่เหิงละ เห็ดละโงก เห็ดเผาะ ช่วงเห็ดเผาะออกเด้อ ข้อยสิเว้าให้ฟัง ความข้อยอยากพี่น้อง ข้อยขี่รถจ้างรถอันนั้นเลย จ้างแท็กซี่ไปซื้ออยู่ตลาดอีหยัง อยู่ในกรุงเทพฯ พุ้น ตลาดอีหยังวะ ตลาดใหญ่ๆ พุ้น แถวนี้มันบ่มีพี่น้อง ข้อยนั่งแท็กซี่ไปกลับนั่นเบิด 600 เพื่อไปซื้อ <laughs> เห็ดเผาะมาต้มกิน จะเบิ่งความข้อยมักกินต้มเห็ด อันนี้เห็ดละโงกจ้า ซื้อมาเห็นเขาขายพี่น้อง ไปตลาดเมื่อวานนี่ อันนี้บ่ได้ไปซื้อไกลจ้า ซื้อนำหมู่นี่ล่ะ ข้อยซื้อมาสองถุงจ้า เขาบอกว่าถุงละโล เนี่ย ถุงจังซี่นี่โลหนึ่ง เขาบอกว่ามีแต่ขี้ดินพี่น้อง มันหนักย้อนขี้ดิน มันบ่แม่นสังดอก ฝากถึงคนขายแน่ก็ได้เด้อ คันเบิ่งคลิปข้อยอยู่ ฝากถึงแน่ ศูนย์ โลหนึ่งเพิ่นว่าถุงนี่นี่โลหนึ่งเพิ่นว่า โลหนึ่งก็สิถึงโลเพิ่นอยู่ดอก แต่ว่าครึ่งหนึ่งหั่นคือขี้ดิน อีกครึ่งหนึ่งหั่นเห็ด เบิ่งแน่ เบิ่งแต่ขี้ดินพี่น้อง 350 ถุงหนึ่ง กิโลหนึ่ง 350 เพิ่นว่า ข้อยซื้อมาเมื่อวานนี่สองถุงพี่น้อง 700 อดสาซื้อไปดอกพี่น้อง คนไกลบ้านเนาะ ก็มันอยาก คันอยู่บ้านนี่บ่ซื้อดอกค่ะ ย่างเข้าป่าหาเก็บมากินเองโลด อันนี้ว่าอยู่ไกลบ้าน อยู่ในเมืองซื่อๆดอก คันบ่ได้อยู่ในเมืองนี่ แล้วบ่ได้ซื้อกินดอกเด้อ ส่ำเห็ดเว้าอีหลี ย่างเข้าป่าหาเทิงผอกเทิงภู หาหน่อหมอกหน่อไม้ก็ได้กินแล้วล่ะ เนาะ อยู่บ้านเฮานี่มันหาง่ายพี่น้องเอ้ย อยู่นี่ติ สิไปหาอยู่ไส หาอยู่เทิงตึกติ เทิงตึกมันก็บ่เกิดดอก <laughs> พวกบ่ทันได้อีหยังส่ำใดนี่ น้ำก็บ่ทันได้อาบ ตื่นมาปั๊บก็มาล้างเห็ดก่อน ตื่นแต่เช้าอยู่ค่ะ อันนี้เห็ดที่เฮาล้างแล้วเด้อค่ะเนาะ เห็นอยู่บ่ โอ้ย ล้างแล้วได้หน่อยหนึ่งจ้า ล้างแล้วก็สิต้มค่ะ แซ่บคือหยังโลด ผู้ใดคึดฮอดบ้านค่ะ ผู้ใดคึดฮอดบ้านแน่ <laughs> บ่ว่าแต่คนอีสาน บ่ว่าแต่คนลาวเนาะ หรือว่าคนอีสานไปอยู่ต่างประเทศ อยู่อีหยังเกาหลอกเกาหลีพุ้นล่ะ ผู้ใดคึดฮอดบ้านฮอดหยังเนาะพี่น้อง มาเด้อ สิต้มเห็ดนำกันเด้อ เห็ดละโงกเหลืองๆ เนี่ย อ้า แซ่บคือหยังโลด อีหล่าสิต้มคือบ้านอีหล่าเด้อพี่น้อง เดี๋ยวตอนต้มเดี๋ยวสิเอาให้เบิ่ง เดี๋ยวตอนอีหล่าต้มเดี๋ยวอีหล่าถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ อันนะผู้ใด ขอฝากหน่อยเด้อค่ะ ขอฝากไว้แน่ อันผู้ใดมักบอกว่า อีหล่าเว้าพื้นให้ฟังแน่ เว้าพื้นให้ฟังแน่หั่น อย่าว่าเถาะ เขาสิด่าข้อยเบิด เขาสิด่าข้อยเบิดบ้านในเรื่องเว้าพื้นน่ะพี่น้อง โอ้ย เขาบอกว่าอย่าเว้าพื้นคนเก่งหลาย จนเขานำตีปาก <laughs> กับพี่น้องก็ได้เนาะ เข้ามาปุ๊บ อีหล่าเว้าพื้นยายศรีให้ฟังแน่ เขาสิแจ้งจับหัว เว้าพื้นเขาหลาย อีหลีเด้ เดี๋ยวเขาเฮ็ดกฎหมายออกมาใหม่นี่ กฎหมายอีสังอีก มาตราเท่าใดอีก ห้ามเว้าพื้นว่าซั่น ผู้ใดเว้าพื้นถูกปรับใหม่ว่าซั่น อย่า เดี๋ยวเขาออกมาตรากฎหมายออกมาว่าห้ามเว้าพื้นนี่เจ้าสิเจ็บหนัก <laughs> อย่าสะลอเส้นเลียนเรื่องของชาวบ้านเด้อค่ะเด้อ อีหล่าก็สิเซาแล้วล่ะ ย้านถืกเขาลาตี <laughs> อีหล่าย้านถืกเขาลาตี ล้างเกลี้ยงๆ เด้อค่ะเด้อ ล้างเอาขี้ดินออกให้มันเบิด ล้างออกเกลี้ยงๆ คันซั่นบ่ได้ค่ะ เวลาไปต้มนี่มันสิหาด หรือว่ามันสิหยำขี้ดินนั่นเอง <laughs> ล้างบ่เกลี้ยงมันสิกินขี้ดินลงไปพร้อมกับเห็ดนั่นน่ะ เวลาหยำมันสิควบเคียบควบเคียบในปากนั่น มันบ่แซ่บเด้ เข็ดแข้วพร้อม อีหล่าเอาเบิดเล็กๆ น้อยๆ ก็เอาค่ะ ซื้อเป็นเงินเป็นคำ อย่าว่าถอน 300 พู้น ได้เห็ดมาหลายๆ เนี่ยก็บ่ว่าดอก ได้แต่ขี้ดิน เปลี่ยนน้ำสองน้ำแล้วนี่ ล้างออกไปขี้ดินเคิ่งกะละมัง โพดโพ ใส่ กระเทินว่าเก็บเห็ดมาได้ 10 ดอก เอาขี้ดินมาโอบ 50 กิโล โพดโพ บักโมบักแตง อย่าว่าถอนเว้า ขอจ่มแน่ถอน คันกูได้อยู่บ้านนี่มึงเลว กูพายกะต่าเข้าท่งแล้ว โอ้ย กูก็ได้กินแล้วล่ะซ้ำเห็ด บ่ได้ซื้อคือจั่งซี้ดอก พี่น้องผู้ใดคิดฮอดคลิปบ้านๆ พี่น้องเอ้ย ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์คือเก่าเด้อค่ะเด้อ สิพยายามเอาลงคือเก่าค่ะ ก็ตอนนี้กำลังเข้าไปหาอยู่คลิปบ้านๆ บันหยังหั่น ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์คือเก่าเด้อจ้า ช่องอีหล่าคนลาวสาวเว้าพื้นจ้า คือเก่านี่ล่ะ บ่ได้ไปไสดอก ลางมื้อก็ไลฟ์สดขายของค่ะ ช่วงนี้เนาะเป็นช่วงเศรษฐกิจตกต่ำเนาะค่ะเนาะ ผู้ลางคนตกต่ำ ต่ำอีหลีจนสิเข้าห้องไอซียูพู้นแหล้ว เรื่องบ่มีเงินนี่อีหลี คันบ่เข้าเมืองกรุงทำมาหากินก็บ่ได้กินพี่น้อง อย่าว่าถอน ว่าเอ้ย ผู้ลางคนก็ว่าอีหล่าคือบ่เฮ็ดคลิปอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า บ่มักคลิปในเมืองจั่งซั้นจั่งซี้ เอา พี่น้อง คนเฮามันเลือกบ่ได้เด้ล่ะ เว้าอีหลี คนเฮามันเลือกบ่ได้ ไผสิบ่อยากอยู่บ้านอยู่ซอง เว้าอีหลี ไผอยากจากบ้านจากเมืองมาแน่ แม่นบ่จะว่า บ่มีไผอยากออกจากอกอีพ่ออีแม่ อยากออกจากบ้านจากเมืองมาดอก บ่มีไผอยากไกลบ้านดอกพี่น้อง แต่มันจำเป็น ครอบครัวขาดเขิน บ่มีเงินมีคำ ก็ต้องมาหาเงินหาคำส่งทางบ้าน ก็เข้าใจเฮาเนาะ บ่แม่นว่าสิให้เฮาอยู่แต่บ้าน อยู่บ้านเฮาก็บ้านนอกจั่งซี้นะ สิให้ไปเฮ็ดงานเฮ็ดหยังอยู่ไสจั่งซี้นะ มันก็บ่ได้ สิให้ไปเฮ็ดงานอยู่ไส เงินเดือนเดือนหนึ่ง เงินเดือนเดือนหนึ่งล้านสอง ล้านสองก็ 5,000 กีบ 5,000 บาท 1,200,000 1,200,000 กีบ กะตกอยู่ 5,000 กว่าบาท บ่ถึงซ้ำ 4,800 ซ้ำ 4,800 4,900 เดือนหนึ่ง บัดมาหาเงินอยู่เมืองถึงกรุงเทพฯ กรุงไทยนี่เด้ล่ะ อยู่ในเมืองกอกเมืองกรุง เงินเดือนเดือนหนึ่ง 20,000 30,000 อีหล่ามาก็มาขายของแน่ สังแน่ ก็ได้ไป ผู้ใดถาม ผู้ลางคนก็ถามว่าอีหล่าเฮ็ดงานหยัง อีหล่าเป็นเจ้าของแบรนด์ ตอนนี้นะอีหล่าเปิดแบรนด์สินค้า เป็นครีมทาหน้าจ้า ผู้ใดสนใจก็ทักแชทเพจนั่นล่ะ เพจนี่แล้ว เพจตัวเดียวนี่ล่ะ ทักแชทมาถามได้จ้า เดี๋ยวเอารายละออกละเอียดให้ ครีมแก้สิวแก้ฝ้าคือเก่านั่นล่ะ ผู้ใดได้เบิ่งยามไลฟ์สอกไลฟ์สดก็ไปเบิ่ง เวลาลูกค้าเขามาคอมเมนต์จังซี้นะว่า โอ้ย ครีมอีหล่าใช้ดีอีหยังจังซี้นะ ก็ไปเบิ่งแน่ เขารีวิวตลอดค่ะ ครีมนี่ใช้ดีอีหลี โอ้ย พี่น้องเอ้ย ข้อยล้างไปล้างมาข้อยก็เมื่อยเด้นี่ ดอกก็สิแบบเห็ดเขาได้มาหลายมื้อ แต่ว่าเขาใส่ตู้เย็นไว้จังซี้นะ มันก็สิเปื่อยๆ ข้อยไปตลาดมามื้อวานนี้ข้อยก็ซื้อมา มื้อคืนนี้ข้อยก็บ่ได้ล้าง มื้อคืนนี้ข้อยเมื่อยเนาะ ข้อยก็นอน ข้อยเมื่อย มื้อคืนนี้ข้อยไลฟ์สดแน่ ฝนก็ตก พี่น้อง ข้อยก็เลยนอน ข้อยก็เอาไปเห็ดใส่ตู้เย็นไว้ ตื่นมาข้อยก็มาล้างนี่ มันก็สิเปื่อยๆ จักหน่อย น่าสิ 2-3 มื้อแล้วล่ะเห็ดนี่ แต่ก็ซ่างมันเถาะ ถึงเฮาสิบ่ได้กินของสดๆ ก็ซ่าง เฮาได้กินของอยู่บ้านเฮาจังซี้ เฮาก็คิดฮอดคิดหยัง คนคิดฮอดบ้าน คนไกลบ้านสิฮู้จักดอก ว้าย ขิงอย่าเฮ็ดของแม่ลูก สิไปไสลูก จ้า อย่าเฮ็ดของแม่ลูก แม่แฮงซื้อมาแพงลูก ลูกกระสอบ พี่น้องเอ้ย น้ำขิง โอ้ย จ้าพี่น้อง อีหล่าสิขอไปล้างเห็ดจักคราวก่อนเด้อ เดี๋ยวตอนต้มอีหล่าสิมาถ่ายให้เบิ่งใหม่เด้อค่ะเด้อ หยุดไว้จักคราวหนึ่ง เดี๋ยวพ้อกันตอนต้มจ้า โอ้ย ต่อจากพี่น้องเนาะ ต่อจากที่เฮาล้างเห็ดแล้วเนาะ อันนี้เห็ดที่เฮาล้างแล้วจ้า เห็ดละโงกที่เฮาล้างแล้วเนาะ อันนี้ข้างหม้อ หม้อฮ้อนเลยเนาะ อีหล่าก็สิต้มแบบบ้านอีหล่าเลย ต้มเห็ดละโงกจ้ะ อันนี้แม่นหยังนี่ แต่ว่าใบบักขามอ่อนจ้ะ ใส่ลงไป ผู้ใดมักส้มๆ ก็ใส่ลงไป ใบมะขามอ่อนอีหล่าซื้อมาแต่โดนนั่นล่ะ แต่ต้มเห็ดเผาะพุ้นล่ะ ใส่ใบมะขามอ่อน อีหล่าก็สิใส่ข้าวเหนียวเด้อค่ะ เพิ่งความนึ่งแล้วจ้ะ อีหล่าก็สิใส่ข้าวนึ่งเนาะจักหน่อยค่ะ ต้มแบบบ้านๆ เลยจะว่า ใส่ละเกลือ แล้วก็ใส่เกลือแบบนี้ ใส่เกลือลงไป นัวๆ จักหน่อย หาแนวคนก่อนค่ะ หาแนวคนก่อนเด้อ หาแนวคนค่ะ คุเล่คุเล่คุเล่ มันเข้ากันค่ะ โอเค เห็ดอีหล่าสิบ่จีกหรือว่าบ่ตัดบ่อีหยังเลยเด้อ สิใส่เป็นดอกจังซี้เลย สิต้มถุงเดียวจ้ะพี่น้อง อีกถุงหนึ่งปะไว้แกงมื้อหน้า น้ำจวงลวงอยู่ ใส่น้ำหลายโพดกะซ่าง ต้มแม่มันอยู่นี่หึงๆ หอมพี่น้อง แต่แซ่บ ฟดแล้วเฮาจังสิมาใส่นะพี่น้อง ฟดแล้วเฮาจังสิมาใส่แป้งนัวจักหน่อย หรือว่าผงผมโลนนั่นเองเนาะ ใส่แป้งนัวจักหน่อยแล้วก็เฮ็ดแจ่วบักพริกเท่านั้นล่ะค่ะ เฮาก็สิต้มไว้นี่จนมันสุกเนาะ แล้วก็เฮาสิมาซิมให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ อ้าย สิได้กินแล้ว มาอยู่กรุงเทพฯ 2 ปี บ่ทันได้กินอยู่ โพดโพโพบักแตงเนาะ ถ้ามันฟดก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวสิมาถ่ายให้เบิ่งใหม่ เออ เลิศ จ้า พี่น้องจังใด หลังจากที่เฮาต้มไปจนกะว่ามันพอสุกแล้วจังซี่นะค่ะ เออ กะว่า เออ มันสุกแล้ว เอา เห่าหยังลูก หยังลูก เบิ่ง โอ้ย เห่านกอีเวน <laughs> ลูกข่อยเห่านก กะว่ามันสุกแล้วค่ะ ต้มว่ากะว่ามันสุก เห็นบ่ หม้อฟดลงลงลงวางอยู่ ใส่ผงมหัศจรรย์ลงไปค่ะ อย่าใส่หลาย หมอยสิโลน <laughs> โอ้ย เกือบขวบจะเบิดนี่ อย่าใส่หลายเด้อค่ะ หมอยสิโลนค่ะ ใส่จักหน่อยนะคะ ใส่ผงมหัศจรรย์ลงไป คนๆๆๆ คุเรคุเรค่ะ เลิศ บ่มีทางดอกลูก ลูกข่อยเห่านกกระจิบน้อยนะ เห่านกกระจิบเฟืองน้อย นกกระจิบมันลงมากินน้ำพี่น้อง ข่อยหดน้ำดอกไม้แล้วน้ำมันเหี่ยลง นกกระจิบมันมากิน ซีมค่ะ เฮ้ย จะมาหอมแท้เนาะ โอ้ย หอมตำดำหัว หอมตำดังฮวนฮวนพี่น้อง เออ มันกะจิสมๆ นัวๆ เออ เลิศ เว้ย เลิศ แซ่บเนาะ ลวกมือ สุกแล้วล่ะ ปิดแก๊สค่ะ ต้มเห็ดละโงก เกลือ ใส่เกลือจักหน่อยค่ะ อีหล่ามักกินนัวๆ หรือว่ามักเค็มๆ นั่นเอง ใส่เกลือแล้วก็ซีมอีกรอบหนึ่งค่ะ อ้าว เลิศ แซ่บ เลิศ โอ้ย ซิมจนบ่อยากป่งจองป่งบ่วงพุ้นละ แซ่บ ซดอีกก่อนจักบาทค่ะ ต้มเห็ดละโงกแล้วเลยเด้อค่ะ ควันยั่วๆ ควันกวน ควันห่วยๆ แซ่บๆค่ะ ถ้าผัวมาแต่เฮ็ดเวียกค่ะ กินข้าวพร้อมผัวมื้อนี้ <laughs> เฮ็ดแจ่วบักพริกก่อนเด้อค่ะ ต่อจากคลิปเฮ็ดกินนั่นล่ะ เฮ็ดต้มเห็ดนั่นล่ะ นี่มากิน ผัวเลิกงานแล้วค่ะ <laughs> กินข้าวกับผัวค่ะ ต้มเห็ดละโงก เออ แซ่บเนาะ เลิศๆพี่น้อง ต้มเห็ดละโงกสด
มาพี่น้อง
มาค่ะ
มากินข้าวนำกัน
สด มันจะออกส้มๆนัวๆพี่น้อง แซ่บ ยังเหรอ
จะกินได้ไหมลูก
นัก ลูกข่อยอยากกินเห็ดนำพี่น้อง ปวดโพ ผู้ใดคึดฮอดบ้านหรือว่าผู้ใดอยากก็ขอโทษขออภัยนะคะเด้อ เชื่ออยู่ดอกว่าหลายคนอยากกินต้มเห็ด
บ่กิน
อยากสองไหม แซ่บพี่น้อง ยังเห็ดปวกบ่ทันได้กินค่ะ เห็ดเผาะกินแล้ว ซื้อมาให้มึงนำ แก่แก่ เด้อไปได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งค่ะ ต้มเนี่ยมันแก่โพดโพ ถามผัวก็ได้ ผัวกินบ่ได้ ยังไงลูก
ไปไปไป
นี่ค่ะ แจ่วบักพริกค่ะ เฮ็ดแจ่วบักพริก ต้มเห็ดละโงก
ดอกบักใหญ่บักใหญ่พี่น้องเบิ่งนี่ ว่ามาอยู่ไทยสิบ่ได้กินเห็ดละโงก เมียไปตลาดเมื่อวานนี่ ไปพ้อเห็ดละโงก
สร้างสรรหาไงพี่น้อง คนมักอยู่แล้วไง ตาดี ยังสองถุงสุดท้ายเหมามาเบิดเลยอีหล่าเฮ็ด ถุงละ 300 กว่าบาท เขาบอกว่าถุงหนึ่ง 1 กิโล ในถุงหนึ่งหั่นเห็ดสิมีอยู่ประมาณ 20 ดอกค่ะ ที่เหลือนั่นขี้ดิน ขี้ดินหั่นครึ่งโล เห็ดอีกครึ่งโล รวมกันเป็นโลหนึ่ง <laughs> ก็ซ่างมัน ผมว่าบ่มัก
น่ะ
ไม่เอา นัว
ไม่นัว